สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast พิธาย้ำก้าวไกลยังหนุนแก้มาตรา 112 แม้จะโดดเดี่ยว เพราะเป็นความรับผิดชอบ แง้มยินดีจับมือเพื่อไทย แต่ไม่มีวันร่วมกับพลังประชารัฐ เหตุรับไม่ได้รัฐประหารสืบทอดอำนาจ วันที่ 5 พฤศจิกายน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่มีสสขยับย้ายออกจากพรรคโดยระบุว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ก็เกิดขึ้นกับทุกพรรคเป็นเรื่องของระเบิดเวลาที่เชื่อว่ารัฐธรรมนูญ แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับพรรคก้าวไกล ซึ่งเรารู้สึกเสียใจและขอโทษประชาชนต่อเหตุการณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามต้องยืนยันว่าตลอด 400 วันที่ผ่านมา เราทำหน้าที่คัดกรองผู้สมัครอย่างเข้มข้นรัดกุมพร้อมยืนยันว่าการลาออกของสสเขตไม่กระทบกับฐานเสียงของผู้สมัคร เราก็มีว่าที่ผู้สมัครเข้ามาทดแทนแล้วพิธากล่าว ส่วนการประเมินสัญญาณการยุบสภา รวมถึงรอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะระหว่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยนั้น พิธามองว่าสัญญาณยุบสภามีมาตลอด ถ้าเป็นสัญญาณที่เชื่อถือได้คงยุบไปนานแล้วส่วนรอยร้าวคงเพราะประเด็นร่างพรบกัญชากัญชง อีกทั้งประเด็นของโควต้ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงของ 4 กระทรวง ที่ยังไม่ได้รับสัญญาณตอบรับจากนายกรัฐมนตรี สำหรับปัญหาความระหองระแหงของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนั้น พิธาย้ำว่าทั้งสองยังทำงานร่วมกันได้ เช่นในวาระพิจารณาพรบสุราก้าวหน้า ที่ผ่านมาทั้งสองพรรคก็ร่วมมือกัน การเมืองในระบบรัฐสภาต้องแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง ถ้าคิดเห็นเหมือนกันภายในพรรคเดียวกันยังไม่มีเลย ต้องพูดกันด้วยเหตุผลว่าหาจุดร่วมได้หรือไม่ จุดต่างได้ไหม เอาประชาชนเป็นที่ตั้งได้ไหม เช่นคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรก็ดี หรือคุณเศรษฐาทวีสินก็ดี วิธีคิดของเราในการทลายทุนผูกขาด เพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถสร้างเศรษฐกิจ เปลี่ยนโภคภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ได้ก็ได้รับการตอบรับ ผมอธิบายว่าชัยชนะของประชาชน ไม่ใช่ชัยชนะของก้าวไกลพิธากล่าว ต่อกระแสข่าวที่อาจมีโอกาสที่พรรคเพื่อไทยหันไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหลังเลือกตั้ง พิธาระบุว่าตนไม่ขอวิจารณ์พรรคเพื่อไทย แต่เราเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง เอานโยบายที่ถูกต้อง เงื่อนไขอยู่บนโต๊ะไม่มีการเจรจาใต้โต๊ะ ต้องให้พี่น้องประชาชนทราบเมื่อมีใบสั่งจากประชาชนแล้ว เราค่อยคุยกันในวันที่ผลเลือกตั้งออก แต่ตอนนี้ที่ตอบได้คือพรรคก้าวไกลยินดีจะจับมือกับพรรคเพื่อไทย แต่ไม่ยินดีจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ ร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐนี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อุดมการณ์ต่างกันเกินไป สืบทอดอำนาจเผด็จการ เป็นไปไม่ได้ที่พรรคก้าวไกลจะเข้าร่วม การจะร่วมกับใครเอาเงื่อนไขมาเป็นตัวตั้ง ไม่มีการเจรจาใต้โต๊ะลับหลังประชาชน เราก็ต้องรู้ว่าเงื่อนไขมีอะไรที่เรายอมรับได้ ยอมรับไม่ได้ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เงื่อนไขนั้น แต่เราก็พูดได้ว่ามีพรรคการเมืองที่มาจากระบบรัฐประหาร สืบทอดอำนาจ ที่ยังไงเราก็ไม่มีวันเข้าร่วมด้วยแน่นอน ส่วนตรงกลางสีเทาๆอีกกว่า 50 เฉดระหว่างขาวกับดำ คงต้องดูอีกทีหนึ่ง เพราะเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงทางการเมืองพิธากล่าว ขณะที่กรณีมีพรรคไทยภักดียื่นร้องยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากยืนยันจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พิธามองว่าข้อกล่าวหาไม่มีน้ำหนักเพียงพอ เราไม่ได้เสนอนโยบายหาเสียง แต่เพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน และทำให้สถาบันเข้าสู่ทศวรรษที่ 21 ได้อย่างเป็นสากล ตนมองว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นเส้นแบ่งทางการเมือง แต่ตนไม่สามารถทิ้งพี่น้องประชาชนที่ถูกจับกุมได้ ยังเป็นสิ่งที่เราต้องผลักดันต่อในรัฐสภา เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลยังคงยืนยันในการแก้ไขมาตรา 112 แม้อาจจะเหลือเป็นพรรคเดียวที่มีจุดยืนนี้หรือไม่ พิธาระบุว่าพรรคก้าวไกลชัดเจนเรื่องนี้มาตั้งแต่ 2564 และแม้ตอนนี้จะไม่มีแนวร่วม แต่อนาคตอาจมีก็ได้ อย่างน้อยก็มีพรรคเสรีรวมไทยที่เห็นด้วย เราก็จะยังเดินหน้าต่อไป เพราะเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบ และคงไม่สามารถจะมองหน้าภรรยาหรือลูกสาวของคนที่ถูกแจ้งจับกุมโดยใครก็ไม่รู้ และสำนักเลขาธิการพระราชวังก็ไม่ได้อนุญาตให้ทำ การแก้ไขมาตรา 112 คงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทย แต่อาจเป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนที่ไม่มีใครกล้าพูด เราจำเป็นจะต้องพูดอย่างปราณีตสุภาพ และให้เล็งเห็นถึงความสำคัญก็ยังเดินหน้าต่อ ถึงแม้จะโดดเดี่ยวพิธากล่าวในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ